สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับออฟฟี่ครับในช่วงมีอาพาเมาส์แบบนี้นะครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดตาได้เห็นเค้นหาคำตอบที่คุณอยากรู้นะครับจากเหล่าดาราและเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังนะครับซึ่งวันนี้นะครับออฟพาคุณผู้ชมนะงานบวงสรวงละครแนวพีเรียดย้อนยุคนะครับคู่กรรมเวอร์ชันสองพันสิบสอง นะครับซึ่งได้บี้สุกฤษฎิ์นะครับแล้วก็หนูนาหนึ่งธิดามาร่วมเป็นอังโกบริกับอังสุมารินด้วยนะครับและตอนนี้ออฟนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหลังของตึกแกรมมี่ซึ่งมีกองทัพสื่อมวลชนแบบว่ามากันแบบว่าเยอะมากมายเลยนะครับบรรยากาศในงานครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับบทบาทอังสุมารินเรื่องนี้
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจค่ะดีใจที่ได้มีโอกาสได้รับบทบาทนี้ค่ะ
อืม ครับ เป็นการประกบคู่กับพี่อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ แต่ว่าเราก็สนิทกันเข้าขากันได้พอสมควรแล้ว
อืม
เพราะว่าร่วมงานกันมาหลายตัวแล้วเหมือนกันค่ะ
อืมในเวอร์ชันของ สองพันสิบสอง นี้จะมีอะไรแตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วบ้าง
อันนี้ต้องลองติดตามดูกันเองนะคะ ต้องลองดูนะคะ ประมาณ ต้นปีหน้าค่ะจะได้ดูกันแน่นอนค่ะ
อืมครับ เห็นเขาว่าอังสุมารินต้องมีการพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ด้วยมีการฝึกซ้อมมีแบบพูดอะไรกับคุณผู้ชมบ้างไหมเออ
ก็มีฝึกมีพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมตีขิมด้วยค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างครับตีขิมยากไหมครับหรือว่าเรา
ยากค่ะ เพราะว่าไม่ไม่มีไม่มีทักษะทางด้านแบบดนตรีเลยค่ะ
ฝึกมาอยู่แล้ว อืม
ร้องได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ต้องมานั่งดูโน้ตนั่งอะไรอย่างนี้ใหม่ค่ะ
อืม หลายๆคนแบบว่าแบบว่าต้องแบบว่ามีความกดดันกับเวอร์ชันเทียบเกินเก่าอย่างเงี้ยเรากดดันไหมครับตรงนั้น
ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำให้ได้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับอาสุดท้ายแล้วกันฝากละครคู่กรรมเวอร์ชันของนาดีกว่า
ค่ะยังไงก็ขอฝากนะคะคู่กรรมเวอร์ชั่นของหนูนากับพี่บี้ด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
อืม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับออฟก็อยู่กับน้องเฟรมเดอะสตาร์นะครับโอ้โหสวัสดีครับ
ใช่สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นน้องเฟรมแบบเปลี่ยนลุคมากเลยมาจากละครอะไรครับคู่กรรมเวอร์ชันสองพันสิบสอง
ใช่ค่ะ เป็นคู่กรรมเวอร์ชันสองพันสิบสอง
ครับ
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้นุ่งผ้าถุงค่ะ
อืม <laughs> แล้วเป็นยังไงครับบทบาทกับละครคู่กรรมในครั้งนี้
บทครั้งนี้นะคะรับบทเป็นแมวค่ะเป็นหลานสาวเยเมียนกับตาแกละค่ะ
อืม ครับ
ที่จะว่าแบบปากจัดอ่าชอบนินทา
<laughs> เออ อื ม
ชอบแบบว่าจิกกัดชาวบ้านอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ด้วยด้วยส่วนตัวบุคลิกน้องเฟรมก็จะเป็นคนที่ห้าวอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่เป็นห้าวค่ะแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องแบบว่าเพิ่มความจิกกัดเข้าไปอ่า
อืม อ่าเป็นเรื่องแรกของเราด้วยรู้สึกตื่นเต้นไหมครับกับคู่กรรมสองพันสิบสอง
โอ้โห มัน <laughs> เขาเรียกว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะพี่
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าหวั่นๆด้วยเพราะว่า
อืม
ทุกคนเนี่ยผ่านประสบการณ์การแสดงมาเยอะมากค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่เป็นเรื่องแรกของเราค่ะ แล้วก็ต้องเหมือนกับว่าเร่งพัฒนาแล้วก็เรียน
อืม
acting เพิ่มด้วยค่ะ
ในคู่นี้แบบปาแต่นี้ก็มีจิกด่าใครเป็นพิเศษไหม
ก็จะอาจจะไม่ชอบบ้านของอังสุมารินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าพี่หนูนั้นเองเออ
หมั่นไส้อ่า
แล้วเป็นไงบ้างครับกับการที่แบบคู่กรรมสองพันสิบสองจากเวอร์ชันอื่นๆเคยศึกษามามั้งไหม
เคยดูค่ะ ก็เคยดูเวอร์ชั่นของพี่สอนราม
อืม
แล้วก็เพิ่งได้ไปย้อนดูเวอร์ชันของพี่เบิร์ดมาค่ะ
อ๋อ
ดูมาหมดเลย
อ่ะละครเรื่องแรกฝากเลยน้องเฟรม
<laughs> เร่งศึกษา โอ้ยนี่เฟรมตื่นเต้นมากนะคะค่ะเรื่องแรก
ครับ
ใครอยากเห็นเฟรมใส่ผ้าถุงนะคะ แล้วก็เล่นเป็นบทนี้เนี่ยติดตามได้เลยนะคะ คู่กรรม สองพันสิบสอง จะแซ่บขนาดไหนเนี่ยไปตามดูกันเลยนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องเฟรมนะครับอย่าลืมเฝ้าหน้าจอนะครับกับคู่กรรมนะครับวันนี้ขอบคุณเฟรมมากที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการของเราครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แบบมาแบบทหารอะไรอย่างนี้เลยกับบทบาทในครั้งนี้ครับ
อ่าใช่ อะไรครับ
กับบทบาทในเรื่องคู่กรรม
ครับผมก็รับบทเป็นโกโบรินะครับเป็นทหารหนุ่มที่อ่ามาจากประเทศญี่ปุ่น มาทำเรื่องของศึกสงครามนะเวลานั้นก็เป็นค่อนข้างที่จะพีเรียด
อืม ครับ
แล้วก็เวลาเวลารบแล้วก็เต็มที่แข่งขัน
อืม
เวลารักแล้วก็มีความอ่อนหวานในตัวเหมือนกัน
แล้วต้องมาประกบคู่กับหนูนาอีกแล้วเป็นยังไงบ้างแบบเรื่องนี้
ดีครับ
อืม
เราจะได้ไม่ต้องมาทำความรู้จักกันใหม่อะไรมากมายก็สามารถที่จะคุยกันว่า
อืม
character คุณเป็นยังไงผมยังไงจะปรับตรงนั้นไหมตรงนี้นี่ตรงนี้หน่อยตรงไหนมีชอบไม่ชอบอะไรไหมก็เล่นกันได้เลย
อืม อืมแล้วเวอร์ชันพี่บี้แบบกดดันไหมครับเพราะว่าเวอร์ชันต่างๆมาแบบว่าต้องแบบว่าเขาก็เล่นดีกันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆไม่ได้กดดันนะเราก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็ผู้กำกับจะคอยดูภาพอีกทีนึงว่าต้องการจะเพิ่มเติมตรงไหน
อืม อืมเวอร์ชันเราจะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆยังไงบ้างครับ
จริงๆมันไม่สามารถจะบรรยายเป็นรายละเอียดได้ว่าความแตกต่างเม็ดจริงๆคือยังไง
อืม ครับ
มันต้องดูมันต้องดูมันเอ่อต้องต้องติดตามไม่เห็นมันมันไม่สามารถจะอธิบายได้
เออ พี่บุรีต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างงี้
มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราเราจะพูดในเรื่องของบทมากกว่า
อืม อืม
แล้วก็มีการเรียนมีการอะไรแต่ว่าไม่ได้เรียนโต้ตอบสนทนาคือเอาบทมาเรียนออกเสียงเรียนอะไรกัน
ครับ เออ อืม ถ้าฝากละครเรื่องคู่กรรมหน่อยครับเวอร์ชันของพี่บี้ครับ
จ้า ก็ฝากถึงละครเรื่องคู่กรรมนะครับเป็นคู่กรรมเวอร์ชั่นปัจจุบันก็คือผมกับหนูนาไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนทำเต็มที่ครับคู่กรรม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับละครพีเรียดน้ำดีคู่กรรมเวอร์ชันสองพันสิบสอง นะครับซึ่งได้พระเอกหนุ่มสุดหล่อนะครับมารับบทโกบุรินะครับพี่บี้สุกฤษฎิ์นะครับแล้วก็นางเอกสาวสุดสวยอังสุมารินอย่างหนูนาหนึ่งธิดานะครับแค่พูดชื่อนะครับใครๆก็อยากจะดูแล้วก็อย่าลืมติดตามชมละครน้ำดีเรื่องนี้ด้วยนะครับคู่กรรมนะครับที่จะ on air ทางช่องห้าเร็วๆนี้นะครับแต่ก่อนที่จะลากันไปออฟต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่างครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโมโคเซ่ครับชุดเครื่องนอนกันไรฝุ่นลิเตเลและสุดท้ายนะครับอย่าลืมติดตามชมออฟฟี่ในช่วง พี อาร์ พาเมาส์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ